แล้วถ้าเขามีแฟนขึ้นมาจริงๆอะสิ่งที่ทำก็คืออิจฉา
<laughs>
คือพอตอนจินตนาการเป็นเมนตัวเองอันล่าสุดเลยนะขอขายนะคะ เอ็ม วี กำลังจะปล่อยเล่นเป็นพี่พระเอกอกหักช้ำซึ่งตอนที่เห็น
เด้ย ตีนกูจิกเลยตอนเนี้ย
<laughs> ตอนที่เห็นต้องแบบวืบนึงเหมือนกันที่แบบหุยหุยลิษยาแน่นอน
<laughs>
<laughs> คือพอจินตนาการมันเห็นหมายถึงว่ามันเห็นภาพชัดของการที่ถ้าสมมติเขามีแฟนเขาต้องน่ารักแน่เลยอ่าอะไรเงี้ยอย่างแบบมาร์คตัวเนี่ยพูดบ่อยมากเลยว่าแบบเออแบบเขาคงอยากมีแฟนเพราะว่าน้องแบมหรืออะไรก็ตามทุกคนจะพูดตลอดเนาะแบบแบบเมนเรามักจะชอบพูดว่าแบบเอออยากมีแฟนหรืออะไรอย่างงี้แล้วพออ่ะอย่างล่าสุดเนี่ยดีใน
อืม
เอ็ม วี ดูแบบเฮ้ยมีความแบบ boyfriend material เห็นแล้วรู้สึกแบบใจสั่น
เออ วัสดุแฟนหนุ่มสุด
วัสดุแฟนหนุ่มคนนี้แหละคือที่เราแบบหมายปอง
ๆเออ เออ
แล้วก็นั่งคิดว่าแล้วถ้าเขามีแฟนขึ้นมาจริงๆอะสิ่งที่ทำก็คือไม่มีอะไรเลยนอกจากอิจฉา
<laughs> อยากได้แบบนี้บ้าง
อิจฉาคุณพี่ทำบุญด้วยอะไรได้โปรดบอกหรือหนูต้องไปตัดกรรมที่ไหนหนูถึงจะได้
อืม เออ
อย่างนี้เออ
feel นั้นไป
feel feel นั้นไปแต่ก็รู้สึกว่าแบบมันเป็นความอิจฉาที่ไม่ได้เป็นริษยาแบบนั้นนะว่าแบบ
เออ อืม
แต่ว่าแค่แบบหุยเต้งนายฉาว่าอะไรเงี้ยเขาดูน่ารัก